สวัสดีครับกราบสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับ FC ร้านพิเนตรออดิโอทุกท่านนะครับผมแล้วก็ขอสวัสดีพี่น้องชาววงการเครื่องเสียงกลางแจ้งนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็น คลิปวันที่5นะครับเดือน กรกฎาคม 2566 นะครับวันพุธที่5นะครับผมจะพามาชมนะครับเป็น Power Amp นะครับ Power Amp ประกอบแรงๆนะครับของค่าย เอกซาวนะครับทางชัยภูมินะครับตัวนี้เป็นรุ่น 6,000 วัตต์นะครับสำหรับท่านไหนที่ สนใจนะครับ Power Amp แรงๆนะครับเป็นรุ่น 6,000 วัตต์นะครับขับ 18 นิ้วนะครับตัวนี้ข้างละ 3 ข้างละ 4 ได้สบายๆนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับ ก็สอบถามเข้ามาได้นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับ 19,000 บาทยังไม่รวมจัดส่งนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังมองหานะครับ Power Amp แรงๆนะครับของเอกซาวนะครับทางชัยภูมินะครับสำหรับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมในส่วนของด้านในนะครับ ไส้ในเดิมๆนะครับตัวนี้ยังไม่ผ่านการซ่อมมานะครับตัวนี้หม้อแปลงใหญ่ๆนะครับ4ลูกนะครับตัวนี้ซ้ายขวานะครับ EI นะครับตัวนี้ แรงมากนะครับสำหรับตัวนี้นะครับกับหม้อแปลงใหญ่ๆนะครับตัวนี้ แล้วก็จะเป็นทรานซิสเตอร์นะครับตัวนี้ฝั่งละ15 คู่นะครับ30 ตัวนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ60 ตัวนะครับสำหรับตัวนี้ หม้อแปลงนะครับ ใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งแรงนะครับตัวนี้ สภาพเดิมๆนะครับตัวนี้คาวปลาให้มาเยอะมากนะครับ12 ตัวนะครับสำหรับคาวปลานะครับตัวนี้ ดูสภาพโดยรวมด้านในนะครับ อันนี้ด้านนอกนะครับ ท่านไหนสนใจนะครับก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ 095-224-6497 นะครับแล้วก็ 087-421-7464 นะครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ Power Amp X Sound นะครับรุ่น 6,000 วัตต์นะครับตัวนี้ราคาอยู่ที่ 19,000 บาทนะครับยังไม่รวมจัดส่งนะครับท่านไหนสนใจนะครับก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับตัวนี้ท่านไหนที่ยังมองหา Power Amp แรงๆนะครับเอาไว้ใช้งานนะครับตอบโจทย์เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ สวยงามมากนะครับสำหรับ เดิมๆนะครับสำหรับตัวนี้รุ่น 6,000 วัตต์นะครับสนใจก็ inbox เข้ามาได้นะครับโทรสอบถามได้นะครับที่ร้านพิเนตรออดิโอนะครับอำเภอดอนจานจังหวัดกาฬสินธุ์ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามในส่วนของช่องทาง YouTube ด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็จะเป็นช่องทาง เฟสบุ๊ก นะครับพิเนตคำมีภักดีเพจร้านพิเนตรออดิโอครับฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ